ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงงานแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เมื่อกี้ก็สอบถามนะ พนักงานก็บอกว่าวันพรุ่งนี้ทำงานอีกหนึ่งวันนะคะ ไม่งั้นโอ้โหคง นะ เอ่อคงไม่ได้ขายแล้วพี่น้อง ดีนะที่เรามาก่อนนะคะหนึ่งวันเนาะวันนี้ก็มาถึงโรงงานนะคะ เป็นบริษัทไทยอีสานรีไซเคิลจำกัดนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เราจะมารอลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะขายขวดน้ำกับลังกระดาษได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนน้ำมันนี่เติมให้ลุงพันธุ์แล้วนะคะจ้ะนะแอดแอนก็ช่วยเติมน้ำมันให้ลุงพันธุ์นะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนะคะอืมเดี๋ยวเราขายเสร็จแล้วเราก็จะแวะซื้อถุงขยะนะคะเลยนะคะที่เอ่อโกบอนนะโกบอนนะคะจ้ะเราจะซื้อถุงขยะเลยนะคะ ลุงพันธุ์มา มัดเองนะก็ต้อง <laughs> แก้เองนะคะเพราะว่าพนักงานเองก็เอ่อเดี๋ยวเพิ่นก็จะมาชั่งนะคะ ช่วงนี้คนมาขายขวดนะขวดเยอะมากเลยนะคะทั้งขวดทั้งลังทั้งโอ้โหพลาสติกพลาสติกกระดาษนะเยอะแยะเลย นะเพราะว่าเขาจะปิดโรงงานนะคะปิดปีใหม่ นะคะก็เลยวันนี้เอ่อพวกเรามาก่อนเนาะเพราะว่าเขาปิดเรามาถึงเที่ยงครึ่งเพราะว่าเขาพักทานอาหารกลางวันนะเราก็ต้องรอให้เขาเปิดเขาเพิ่งเปิดเมื่อกี้นะคะจ้ะ เออแล้วก็มีรถทยอยขนมาโอ้โหคนมาเป็นแบบสิบล้อสิบล้อเลยนะพี่น้องเด้อนะคะพี่น้องอืม
ท่านจะไหนไอ้ป้อมนี่ขวดนะพ่อมมันใส่สักขวดแค่ เตาทุกคนให้ไม่ได้ใส่ เอาเบิดละ
ตอนนี้ชั่งแล้วนะเริ่มชั่งแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็พนักงานนะคะ เขาก็จะมีคนจดนะ แล้วก็มีคนชั่งนะคะ อืม นะ ตอนนี้ก็ขวดช่างไปแล้วนะคะ เหลือกระดาษ
ก่อนพี่เอา
อันนี้ก็สรุปยอดนะคะ เป็นพลาสติกไม่แกะนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา สิบสามบาทจุดห้าศูนย์ นะคะ ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ แก้วรวมก็ สามสิบเอ็ด ได้ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ กระดาษลังน้ำตาลนะคะ ได้ เอ่อ สามสิบแปด นะ ก็ราคาอยู่ สี่จุดสองศูนย์ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ รวมแล้วก็ หกร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นยอดรวมนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่รอลุ้นนะคะ ก็นี่นะคะ เอฟ ซี เนาะ นะ อันนี้เพิ่นก็จะประกาศบอกวันหยุดนะคะ วันนี้นะ มีบัตรมาให้ด้วยนะคะ ไป